7 สัญญาณค่ะที่ทำให้คุณรู้ว่าเส้น timeline หรือเส้นเวลาในชีวิตของคุณกำลังก้าวเข้าสู่ตัวตนสูงสุดของคุณมันชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะเมื่อคุณตื่นรู้ในเรื่องนี้นั่นเองสัญญาณที่1เป็นสัญญาณที่คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณเริ่มเบื่อหน่ายกับโลกภายนอกค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกแบบนี้คุณจะกลับมาเชื่อมต่อกับภายในเห็นตามความเป็นจริงและที่สำคัญคุณจะมีอิสรภาพที่แท้จริงจากภายในสัญญาณอันที่สองคุณจะเริ่มรู้สึกค่ะว่าความสัมพันธ์หรือคนรอบตัวของคุณจะค่อยๆเปลี่ยนไปคนที่คุณรัก เขาได้หายออกไปจากชีวิตคุณคุณอาจจะเสียใจและคุณอาจจะผิดหวังในช่วงแรก แต่ว่าบอกเลยค่ะว่ามันคือกระบวนการของจักรวาลค่ะ ที่ทำให้คุณต้องผ่านสิ่งนี้เพื่อทำให้คุณได้เรียนรู้ และเพื่อทำให้คุณได้เติบโตค่ะดังนั้นนะที่รักจงอย่าเสียใจ กับการจากลาทุกๆจากลาค่ะ แต่จงเปิดใจ รับกับสิ่งใหม่เปิดใจรับกับโอกาสใหม่ๆค่ะเพราะนี่คือของขวัญจากจักรวาลสัญญาณอันที่3นี้แปลว่าคุณจะ อยากอยู่ตัวคนเดียวมากขึ้น คุณโหยหาความสงบมากขึ้น คุณสงบจากภายในจึงชอบที่จะอยู่คนเดียวที่รักชอบที่จะไปอยู่กับธรรมชาติ คุณชอบที่จะทำสมาธิคุณชอบที่จะนั่งนิ่งๆอยู่กับตัวเองเพราะคุณเริ่มรู้จริงๆแล้วค่ะที่รักว่า ความสงบนี้มันเต็มไปด้วยสติ และเต็มไปด้วยปัญญาสัญญาณตัวที่4คุณ จะเลิก แคร์ค่ะ คำวิจารณ์ วันที่คุณตื่นรู้จริงๆที่รัก คำวิพากษ์วิจารณ์คำตัดสินเสียงของคนข้างนอกทั้งหมด คุณจะไม่เก็บคำพูดเหล่านั้นมาคิดมากอีกต่อไปสัญญาณตัวที่จะฝันอะไรบางอย่างซ้ำๆกัน อาจจะเห็นสัญลักษณ์อะไรซ้ำๆเช่นขนนกสัตว์
หรือ
สายรุ้งอะไรอย่างนี้ตัวเลขอย่างนี้ค่ะหรือแม้กระทั่งไลฟ์ไหวนี้เพราะว่าไว้มั่นใจมันไม่มีอะไรบังเอิญเมื่อไหร่ที่คุณพร้อมรับกับการตื่นรู้กับการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ คุณจะเอ๊ะขึ้นมา และอะไรบางอย่างมัน calling คุณว่าเฮ้ยจงฟังไลฟ์นี้นะข้อที่6ก็คือว่าอะไรที่คุณคิดมันมักปรากฏขึ้นจริงแค่คุณคิดถึงใครบางคนเนี่ยจิตมันนึกถึงแป๊บเดียวอ่ะเขาโทรมาหาคุณหรือคุณแค่คิดนิดเดียวว่าอยากกินอันนี้จังเลยเว้ย แป๊บเดียวค่ะจะมีคนเอาวันนี้มาให้กับคุณนี่คือพลังจิตพลังของความคิดเมื่อจิตภายในคุณมีพลังแบบนี้ความคิดของคุณจึงมีพลังเช่นเดียวกัน ดังนั้นจงถามตัวเอง ว่าคุณจะคิดแบบไหนคะ เพื่อสร้างชีวิตของคุณ ข้อที่ 7 ค่ะ ข้อที่ 7 นี้ เป็นข้อที่สำคัญมาก คุณจะโคตรตื่นเต้นกับชีวิต สิ่งที่คุณตื่นเต้นนี้ มันคือสัญญาณค่ะ สัญญาณของจักรวาลที่มาบอกคุณ ว่านี่แหละคุณกำลังมาถูกทาง จงใช้ความตื่นเต้นนี้เป็นตัว drive ค่ะ drive พลังในการทำภารกิจในชีวิตนี้ ทำต่อไปค่ะ ไม่หยุด จงเชื่อมั่นและศรัทธา เปิดรับกับทุกๆการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ กระบวนการการตื่นรู้เหล่านี้ทั้งหมดไว้ใช้เวลามาเป็นเกือบ20 ปีเลยที่เพียรทำด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นหวายก็เลยรู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักด้วยเนอะเดือนกุมภา หวายก็เลยตั้งใจทำให้กับพวกเราทุกคนก็คือว่าจะจัด 3 day challenge ที่ชื่อว่า Step into your power ค่ะนะคะ 3 วันนี้ตื่นเต้นนะคะ ที่อยากจะแบ่งปันชุดข้อมูลนี้ 26 27 28 กุมภาพันธ์ ถ้าใครดูอยู่ก็พิมพ์คำว่า Step up เข้ามานะคะ แล้วเดี๋ยวเราเข้า Free Day Challenge ร่วมกันใน Zoom นะคะ 2 ทุ่มถึงประมาณ 4 ทุ่ม 3 วันติดกัน พลังมันเยอะขนาดนี้นี่แหละค่ะ เราจะสามารถ heal the world ค่ะ พลังงานของโลกจะยกระดับขึ้นด้วยจากหัวใจความรักความเมตตาของเรานั่นเอง